สวัสดีครับ วันนี้มีพัสดุมาส่ง เรามาดูซิ พัสดุมันคืออะไร ลุ้นๆครับลุ้นๆครับ ลุ้นเลยลุ้นเลย ฮ่าฮ่า ตื่นเต้นตื่นเต้นตื่นเต้นไหมมันคืออะไรอะ ฮะมันคืออะไร
เย้
อะไรเอ่ยมาดูสิสเก็ตมีอะไรสเก็ตมีอะไร ว้าว ไหนโชว์หน่อยสิลูก ไหนโชว์ให้เพื่อนๆดูหน่อยเร็วๆ มันคืออะไรลูก โอ้โห ไหนดูสิ โอ้โห มันคือรถ ลากนี่เองอะ
พ่อแกล้ง
พ่อแกล้งเหรอ พ่อแกล้งเหรอ
พ่อเก่งแน่เลย
พ่อสั่งจากไหนนะลูก
พ่อสั่งจากลาซาด้า
ลาซาด้าเท่าไหร่นะ200เท่าไหร่นะ
272
272 บาท
แกะได้แล้ว
แกะได้แล้วเร็วๆ
นี่คุณพ่อแกะได้แล้วเอาไปหวังกันไม่เอา
โห
เราแกะ
อ่ะมันต้องใช้ไอ้นี่ออกอีกลูกหมุนออกเลยหมุนออกเลย
เอาเองครับเสร็จแล้วก็
อ่ะหมุนออกเลยหมุนออกเลย หมุนได้ไหมหมุนได้ไหม
หมุนเข้าหรือว่าหมุนออก
หมุนได้ไหมครับ มันมาใหม่มันมาใหม่มันมาใหม่มันเท่มากเลย
ขอล็อกไว้
ออกได้ไหม ออกได้ไหมครับ
ออกได้
ออกได้ โอ้โห ตื่นเต้นมากเลย ไหนดูซิ อ่ะ พร้อมหรือยัง ว้าวว้าวว้าว อุ้ย
อ้าวเอ้ย
มันหลุดอะมันต่อได้ไหม อ๋อมันต่อได้
เอาออกไปด้วย
อ่ะฮะอะไรนะ
เอาออกไปด้วยอ่ะ
อ๋อมันเอาออกได้ด้วย โอ้โห อ่ะไหน เรามาเทสกันเลยดีไหม เด test กันเลยดีไหม โอเค
โอ้ถอยหลังแล้วก็วิ่งด้วย
โอเค อ่ะเดี๋ยวเรามา test กันเลยนะ
ตู้เหยียบตะปู
ฮะ
เหยียบตะปู
เหยียบตะปูเลยแล้วรถรางรั่วทำไงเนี่ยจะไปส่งรถได้ไหมเนี่ย
นี่ไงที่เติมล
ไปส่งรถได้ไหม
มที่เติมลม
ฮะ อ่ะเติมลมเลยเติมลมเลยครับ โอ้โห
เสร็จแล้ว
เสร็จแล้วมานี่เลย ไปแล้วนะมานี่เลยครับว้าวรถตีโค้งมาเลย
ตู
อุ๊ยชนขาแม่เลย
แม่
ว้าว ครับ
เมื่อกี้รีโวเลนตาอยู่ตรงเนี้ย้
โอ
เฮตารีโวอยู่กัน
ตา
ฮะ
รีเวอร์จะตกแล้วนะรีเวอร์จะตกแล้วรีเวอร์จะตกแล้วกอดดีๆหน่อยครับกอดดีๆหน่อยครับ
ดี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 
โอ้โหรถบรรทุกรถคันนี้มันดูเท่มากเลยนะ
สีแดง
โอ้โหหน้ามันเป็นสีแดงด้วยนะเนี่ย
เดี๋ยวเดี๋ยวตรงนี้ก่อนเดี๋ยว
ว้าว อือหือ อ้าวพร้อมหรือยังครับอ้าวมันแยกหัวได้ด้วย เอารถไปเก็บเหรอแยกหัวได้ขนาดนี้ หืม มันสุดยอดเลยมากเลยนะเนี่ย
ดีดีดี
โอ้โห วิ่งแต่หัวมันเป็นหัวลากนะเนี่ยมันเป็นหัวลากรถเก็บเหรอ
เอาหัวไปเก็บ เก็บแล้ว
เสร็จแล้ว
เมื่อกี้ซ่อมรถ
ซ่อมรถเหรอครับ พร้อมแล้วซ่อมเสร็จหรือยัง
เดี๋ยว
ซ่อมเสร็จแล้วเอาไปส่งลูกค้าได้แล้วนะ เอาไปส่งลูกค้าครับไปส่งลูกค้าเลย
ดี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 
ไปส่งลูกค้าเลย โอ้โห รถ เลี้ยวเลี้ยว โอ้โหมันเท่มากเลยรถลากคันนี้ วายเกิดอุบัติเหตุ เกิดอุบัติเหตุครับท่านลูกค้าจะได้รับความเสียหายไหมเนี่ยลูกค้าเรียกร้องความเสียหายเลย
ซ่อมรถอ่ะ
อะไรนะ
ดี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  ดีดีดี
ติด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 
ดีดีดี
โอ้โหโอ้โหโอ้โห อือหือ เรียงรถให้เรียบร้อยนะเคนยกแล้วนะตีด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 เรียบร้อย
อ้าวรถเมล์มันยังรถเมล์
ฮะ รถเมล์ล้มอาจจัดให้เรียบร้อยนะเดี๋ยวรถเมล์ได้รับความเสียหายจะไม่มีรถเมล์ไปรับส่งผู้โดยสารนะครับ ไปเลย
ขอจับรถก้าตาก่อนได้ไหม
ครับ โอ้โห
พักกินข้าว
พักกินข้าวได้ด้วย
เดี๋ยวไปพักกินข้าวฝั่งนู้นดีกว่าตีดี
คนขับรถเหนื่อยแล้วใช่ไหมว่าขับรถมาระยะทางไกลมากเลยแล้วก็มาพักกินข้าว งำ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 มาพักกินข้าวงำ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 เสร็จแล้วไปต่อเลยครับไปต่อเลย อย่าให้รถลูกค้าได้รับความเสียหายนะ โอ้โหโอ้โห เกิดอุบัติเหตุรถคว่ำเลย รถกระเด็นลงมาข้างๆถนนเลยครับน้องๆทำยังไงดี ทำยังไงดีทำยังไงดี อ่ะทำยังไงดีลูกทำยังไงดีอ่ะ
รถกู้ภัย
รถกู้ภัยมา
วีเวอร์
รถกู้ภัยมาเลย ว้าว มาช่วยกัน ช่วยกันช่วยกันเร็ว รถบรรทุกคัน
ตั้งไว้กันไว้
ตั้งไว้ตั้งไว้เร็ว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 
นี่
ช่วยกันช่วยกันเลยนะช่วยกันเลยนะ เร็วเร็วเร็วขนรถขึ้นเร็วเร็วรถด้วยความรับความเสียหายแล้วต้องเข้าอู่อีกรอบแล้วนะเนี่ย
จิ๊ดจิ๊ด จิ๊ด
ต้องเข้าอู่อีกรอบแล้วติ๊ดติ๊ดติ๊ดรับซ่อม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 เลยซ่อมเลยซ่อมเลย
จิ๊ด ทำเสร็จแล้ว
ซ่อมเสร็จแล้วซ่อมเสร็จแล้วทำไง ไปต่อกันได้สิครับไปเลยครับ โอ้โหโอ้โหโอ้โห
กำลังกลับรถอยู่ไม่รู้ว่าจะเอาหัวไปทางไหน
ฮะ เออนั่นน่ะดีเลยหัวไปทางไหนดี รถกลับหัวแล้วรถกลับหัวแล้ว <laughs> เออ อืออ้าว เฉยเลยอ่ะ เฉยเลยอ่ะโอ้เฉยเลยอ่ะเฉยเฉย มาไดโนเสาร์มามีไดโนเสาร์มาตัวหนึ่งนะครับหลงมาจากไหนเนี่ยหลงมาจาก สวนสัตว์ไหนครับหลงไดโนเสาร์มาแต่ฮะ ฮะดูที่มันคือตัวอะไรไดโนเสาร์ตัวอะไรไหนดูซิเดี๋ยวดูซิ ฮะไหนดูซิมันตัวอะไร อ๋อ แม่ก็ไม่รู้ว่ามันชื่ออะไรลูก <laughs> อ่ะไปส่งของลูกค้าได้ยัง ไปส่งได้ยังไปส่งได้ยัง
โอเค
โอเคบรรทุกไดโนเสาร์ไปด้วยเลย โอ้โห อุ้ยชนเลยชนเลย
ไม่แม่ค่ะเมื่อกี้รถคันนี้เหยียบอะไรเหยียบหินเหรอ
เออมัน
หรือว่าเป็นดาว
up and down เหรอลูก ฮะมัน up and down เลยเหรอ โอ้โห เกิดอุบัติเหตุอีกแล้ว หลุดเลยชิ้นส่วนกระจายหัวลากไปนู่นเลยทำไงดีครับ ทำยังไงดี เกิดเป็นเหตุอีกรอบแล้วนะเนี่ยรถไม่ถึงลูกค้าสักทีนะเนี่ยน้องๆเพราะว่ารถเกิดอุบัติเหตุหลายรอบมากทำยังไงดีครับ อ่ะ
รถมาแรงไปเลี้ยวโค้งแรง
ประกอบ เหรอรถ
ใช่รถมาแรงไป
มันแรงมากใช่ไหม
ใช่
อ่ะประกอบเลยประกอบเลย มันจะพังไหมเนี่ยมันจะพังไหมเนี่ย โอ้โหโอ้โห เรียบร้อย เรียบร้อยแล้วก็ไปได้แล้วครับ ไปเลย
ขากดไม่เหมื ยเดินทางมาเลย
เดินทางมาเหนื่อยมาเลี้ยวมาทางนี้มาพักตรงนี้เร็วมาพัก เรามาพักที่ไหนเนี่ยมาพักตรงนี้เลยมาพักตรงนี้เลย โอ้ โห
จอด
จอดเลยใช่ไหม พักเลยใช่ไหม ฮะว่ายังไงไปเอามาเลยนู่นไง
รถพยาบาล
รถพยาบาลเพราะว่าไดโนเสาร์บาดเจ็บเพราะรถคว่ำเมื่อกี้เอามาช่วยกันช่วยกันพาไปรักษาพยาบาลที่โรงพยาบาลเลยนะ
แอะ
อ่ะอยู่นี่เลยครับ
อ้า
นะ
ตื่นแล้ว
ค่ะมันเดินได้มันเดินได้มันหายแล้วเหรอ โอเค อ่ะเอามาเลยเอามาเลยนะครับเอามาเลย มันคือรถแท็กซี่นะเนี่ยรถแท็กซี่เท่มากเลยอ่ะ
ดูแท็กซี่ที
มันมาแล้ว มันมาอีกแล้วอ่ะ
เอ๊ะ อุ้ย
ฮะ
เมื่อกี้ชน
ชนกันอีกแล้วเกือบเกิดอุบัติเหตุรถคว่ำอ่ะคว่ำจนได้เลยทำยังไงดีล่ะคว่ำอีกแล้ว
อ้าวมันดูขนาด
ฮะ ฮะ อุ๊ย ฝากระโปรงมันเปิดเลยอ่ะ หืมฝากระโปรงมันเปิดเลยทำยังไงดี อ่ะ ประกอบขึ้นใหม่ครับประกอบขึ้นใหม่
อะไรกันมัน
อะอะไรนะคะ
เอียง กันนี้มันเอียง
มันเอียงก็จัดระเบียบใหม่เลยลูกจัดระเบียบใหม่เลยนะ
ผิดคัน
เหรอมันใส่ไม่ได้ลูกมันคันมันใหญ่เกินไป
อีกอีกอย่าง อีก
คันมันใหญ่เกินไปเนาะ
ต้องอย่างนี้
ใช่ใช่ใช่
เมื่อกี้ห้อยตกเลย
เหรอ โอเค
นี่มันอยู่ที่ตกเลยอ่ะ
อ่ะ สนุกสนานเลยกับรถคันใหม่เนาะ อ่ะ
ตึม
โอเค
ตึมตึมตึม
คลิปนี้ลาเพื่อนๆไปก่อนเนาะ
ใช่ เหงื่อออกเลย
เหงื่อออกเลย เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะบ๊ายบายฝากกดติดตามด้วยนะครับ
บ๊ายบา ย บ๊ายบาย